ผ่านแยกป่าหวายมาแล้วนะครับ ตอนนี้จะเข้าถนน สวนผึ้งแล้ว ลงทางลูกรังมาแล้ว ใกล้ถึงห้าร้อยเมตรจะถึงไร่ ลุงชาตรี ไปชมกันหน่อยสิ เข้าแล้วสวนแล้ว เข้าไปสักห้าร้อยเมตรจะถึง โอ้สวนผลไม้เยอะนะแม่เนี่ย
ใช่
สวนผลไม้สวนกล้วยเลย
ไก่ ร้านอาหารด้วย ชาติขวาไหมสอนขวา
ว่า
ไม่ซ้ายซ้าย เจ้าสถาน
ไร่ลุงชาตรี อันนี้ ที่ สำหรับ เช็คอินนะครับ เป็นสถานที่ของ บ้านลุงชาตรีเลยครับ นี่ลานกางเต็นท์ ไร่ลุงชาตรีลานกางเต็นท์ริมน้ำเบอร์โทร ทางลงลงมาถึงอย่างนี้แล้วลงได้ทางซ้ายมือก็ลงได้ ทางซ้ายมือนี้จะมีลักษณะเป็น บ้านกระต๊อบกระต๊อบอยู่สามสี่หลัง มาทางนี้ก็ทางลง ทางลง อีกทางหนึ่งเดี๋ยวจะเดินไปดูนะครับทางลงขวามืออันนี้ก็ห้องน้ำครับห้องน้ำมีสองห้องครับตรงนี้ครับ มีเปลี่ยนรองเท้าด้วยครับ ตรงนี้แล้วมีอ่างล้างมืออ่างล้างจานพร้อมนะครับ นี่ครับ ทางลง อันนี้บริเวณที่จอดรถด้วยข้างบนนะครับมีอะไรที่ข้างล่างก็มีที่จอดรถด้วย อันนี้ถ้าใครจะ ไป ข้างล่างนี่ลานกางเต็นท์เริ่มจากตรงนี้ได้เลยนะตรงนี้นะหญ้าเขียวดี นะครับ ครับ เป็น ไหล เสาของเรากลางอยู่นู้นไกล มันเป็นลดหลั่นเป็นขั้นเป็นตอน น่ารักครับ ตรงนี้ นะครับ ตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำ ห้องน้ำค่อนข้างใหม่นะครับ มี รองเท้าเปลี่ยน มี เดี๋ยวเข้าไปดูหน่อยครับ สามอ่างล้างมือนะครับ นี่ครับห้องอาบน้ำห้องอาบน้ำสอง ห้องส้วมหนึ่ง แล้วห้องส้วมสองครับ มีถุงขยะมีอ่างล้างจานนะครับ นี่รองเท้าเปลี่ยน แค่สำหรับ มานั่งพักผ่อน หรือ กางเต็นท์ก็ได้เพิ่ม ค่ากางเต็นท์อีกแค่สองร้อยที่เหมืองคานะครับ คืออ่าลืมบอกไปของชาตรีเนี่ย คนละร้อยเดียว นะครับ นี่ครับ มีหลังคาด้วยครับมีปลั๊กไฟมีอะไรพร้อมครับที่นี่ นี่ครับเดี๋ยวเดินไปดู น้ำในลำธารหน่อยครับ หน้านี้ไม่น่าเชื่อยังมีน้ำอยู่เยอะด้วยเล่นน้ำได้สบายเลย นี่ครับลุงชาตรี นี่ครับ เดินข้ามมาก็จะเจอ ลำธาร ซึ่งไหลมาจากทางซ้ายมือนะครับ นะครับ นี่ไหลแรงครับ นี่เป็นดีแค่ให้หลับพักผ่อนแล้วก็กางเต็นท์ก็ได้ครับ นี่ครับน้ำยังไหลแรงอยู่ อาบน้ำได้สบาย เล่นน้ำได้ดี คือไม่ลึกมากเด็กเล่นได้ครับไม่ลึกมาก นี่มีเตาปิ้งย่างด้วย อันนี้จะ มีแค่นี้ ไม่ต้อง ลำธาร น้ำไหล น้ำไหลเย็นมาก ดูที่ จะเย็นจริงไหม โอ้น้ำเย็นครับหน้าร้อนเย็นมาก น่าอาบมากเลย ต้อง มีเวลาพรุ่งนี้อาจจะมาลอง แช่น้ำดู นี่เงียบนะครับไม่มีใครมานะครับ ดีบ้ามาบ้างก็กลับไปแล้วมาบ้างนะ จะมีใครมากางเต็นท์บ้างครับ นะครับ ระบายน้ำเขา เป็นรถหลั่นดี ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมไม่นำอาหารเครื่องดื่มลงไปลำธารไม่ประกอบอาหารในลำธารไม่ล้างภาชนะในลำธารครับ การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ครับ นี่ใครเนี่ยใคร ใครฮะ ใคร ใคร อืม ใครน่ารักจังเลยใครน่ารักจังเลย เดี๋ยวมีอาหารเย็นแล้วมาเราไปหากันนะ นะ เจ้าของถิ่นเจ้าของ นะครับจากริมน้ำขึ้นมาก็จะเห็นเนิน ซ้ายมือเป็นห้องน้ำนะครับ ขวามือก็เป็นลานกางเต็นท์ เป็น ชั้นๆหญ้าเขียวขจีข้างบน ครับ อันนี้ก็จะเป็นแคร่ กางเต็นท์ได้ครับเขาบอกกางเต็นท์ได้ ไม่คิดราคาถ้าไม่มีหลังคาไม่คิดเพิ่ม มีเปลด้วยอ่าให้นอนเล่นนะครับ บันได นี่เป็นลานหินครับตรงนี้ หน้าน้ำนี่หน้ากลางมาก เตรียมดีนะครับนี่น้ำอ่างใหญ่ นะครับ เป็นลานกางเต็นท์ ที่เป็น ลักษณะเป็นหินแบ่งเป็นโซนไว้ให้เลยครับ อันนี้ก็ ริมน้ำ กว้าง ตรงบริเวณข้างหน้านี่เขามีแพ ให้เด็กและผู้ใหญ่ได้ออกกำลังกาย วิ่งบนน้ำ นะครับ นะครับ นี่ของเขาแพของเขา ได้ เล่นน้ำอย่างสนุกคลายร้อนได้ นะครับตรงนี้ ของลานที่นี่เขาเน้นธรรมชาตินะครับ แล้วก็เน้นการ เล่นน้ำด้วย ครับ นี่ครับ นี่ก็หิน เป็นชั้นๆนี่ก็หินดั้งเดิมนะอยู่กับ สถานที่เข้ามา ครับ ก้อนใหญ่ๆดีครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนลานกลางเต็นท์ของเรานะครับซ้ายมือ ครับ นี่ก็ทำทางบันไดขึ้นเป็น ทางซ้ายมือที่เราเข้ามานะครับ ครับ ทำบันไดสวยดีครับ น่ารักเลยดอกไม้ <laughs> อุ๊ยมีไก่เล็กด้วย ไก่ ที่นี่เขา ธรรมชาติมีไก่หลายตัว นะครับ ดอกไม้เขาสวยมาก <laughs> ดอกไม้สวย บันไดขึ้นมา ครับ จะเห็นไก่หลายตัว อยู่ตามร่มไม้ แล้วก็นี่จะเห็น ที่กางเต็นท์สำหรับของเรา แต่ยังไม่มีแรงกางตอนนี้รอ รอการ ให้มีแรงก่อน ตอนนี้กำลังรวบรวม เหมือนกางเต็นท์ กางเต็นท์อยู่ ไหนดูที่อาหารมีอะไรบ้าง สั่งที่ร้านเขา แกะหน่อยสิ แกะสิ ที่ร้านก็ทำ มาถึงบ่ายก็กินมื้อบ่ายนะ นี่ครับ โอเค อ้าว ตอนนี้เซ็ตเต็นท์เสร็จแล้ว ห้าโมงเย็น <laughs> เออแน่ เป็นเรียบร้อยแล้ว นี่ มีไก่มาเยี่ยม เยอะแยะเลย ไก่ชอบหญ้าเขียว นะครับ เป็นหลังนี้เดี๋ยวไปดูที่นอนข้างในสิ คืนนี้คุณ ยังไม่ปูที่นอนเลยเดี๋ยวปูก็นอนเลยสงสัย <laughs> โอเค กลางร่มรื่นครับ อยู่บน เรียกว่าสันสูงสุดของลานกางเต็นท์ มองลงไปข้างล่าง ก็ จะเป็น ลำน้ำนะครับ ลำน้ำสำหรับ ลำน้ำภาชี แต่เขาแล้วเสียงดังตัวเสียงดังเนี่ย บินแล้ว ด้านหน้าของเครื่อง ปึ๊บ อืมเดี๋ยว ด้านหน้าร้อนๆ กินกินนั้นร้อนหน่อยมัน ร้อนแล้วเดี๋ยวไหม้ พอไหม เพราะมันเป็นกลางมันมันจะไม่ไม่ผุดขึ้นมาเยอะ โอเคเนี่ยเนี่ยนะเอ้ย อีกแล้ว
อย่าไปบีบสิไม่บีบไม่บีบเดี๋ยวสิ
ไม่บีบทำไม
ไอ้ไอ้ไอ้พ่อเดี๋ยวไอ้นี่มันเลื่อนมาสิเลื่อนมา
เออ เนี่ยไม่ไม่ออกไปทำไม
ถูกไหม
ข้าวไข่เจียว พะแนง อุ่นนิดเดียวก็
แบบ
ทานได้
ง่าย
อ่ากินง่ายๆ
ๆกินแบบธรรมชาติ เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เด้งมาทางนี้เนี่ยดึงมาทางนี้เนี่ย นี่
สวัสดีตอนเช้าครับ เจ็ดโมงครึ่งครับที่ไร่ลุงชาตรี อากาศดีมาก ตอนนี้ยี่สิบองศาครับ อ่า ต้นเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตื่นเช้าแล้ว เดี๋ยว จะออกไปทำ <laughs> ภารกิจ ต้มน้ำทานกาแฟดื่มเล็กน้อย นะ สดชื่นมากนี่น้ำค้าง เล็กน้อยนะครับเปียกเท้า อย่างนี้ลูก <laughs> จะทำอาหารซะหน่อยมีผู้มาเยี่ยมเยียนแต่เช้าเลย น่ารักมาก แต่ <laughs> เพื่อนกันอยู่ฝั่งโน้นหรือจะเป็นลูกพี่ก็ไม่รู้ <laughs> นั่งเฝ้าอยู่ก่อนแล้ว นี่ เจ้าของถิ่น เจ้าของถิ่น เจ้าของถิ่นก็มาโนเนียกับ การจะประกอบอาหารเล็กน้อย <laughs> ของเรา เปิดบรรยากาศให้ดู บริเวณลานกลางเต็นท์รอบๆเต็นท์เรา <laughs> เมื่อคืนก็มีเพื่อนร่วมแคมป์ อยู่นู่นใกล้ๆอยู่ใกล้ดินน้ำ ที่นี่เขาเปิดไฟกลางคืน โอ้โหสว่าง ใช้ได้เลยครับเขาใช้ไฟสี ธรรมชาติสีเหลือง ไม่ขาวโพลน ครับ สรุปว่าที่นี่ เมื่อคืนนี้ เราหลับกันตั้งแต่สี่ทุ่ม อากาศเริ่มเย็นแล้วก็เข้านอนกัน เข้านอนนี้อุณหภูมิวัดได้ยี่สิบหกองศาตอนสี่ทุ่มนะครับ นอนหลับกันสบาย ฟังเสียงธรรมชาติที่นี่ ธรรมชาติเสียง จะบอกว่าป่าๆหน่อยนะ รู้สึกว่า มาถูกสถานที่ เราชอบธรรมชาติแบบนี้ เป็นลักษณะของ การตั้งแคมป์ที่ มี เนินเขาแล้วก็ ธรรมชาติของลำธารที่ยังมีน้ำอยู่เล่นได้ครับที่นี่ช่วงเดือน นี้ครับ เอ้าเดี๋ยวมันดูดิทำงานอะไรนี่ <laughs> อะไรอะโชว์อะไรลูก <laughs> โชว์อะไร โชว์อะไรอืม ต่อฟัง ผม บรรยาย เขาก็ แสดง โชว์ให้เราดูนิดนึง <laughs> คือต่อนะครับคือว่า เราตื่นขึ้นมาเหมือนกันประมาณ ช่วงประมาณเที่ยงคืนได้ ก็ได้ยิน คล้ายๆว่าที่นี่จะมีลักษณะของ นกอะไรที่ร้องกลางคืนเสียง มาอยู่ใกล้เราเราก็สะดุ้งตื่นคือคือคล้ายๆว่า เราได้ยินเสียงชัดเจนขึ้นนะ ก็นึกคิดว่ามาอยู่ใกล้อยู่บนกิ่งไม้ใกล้ๆเต็นท์เรา ก็เลยลุกมาฟังเสียง นก ร้องนั่นนะแต่ไม่ได้ไม่ได้ อัดเสียงไว้นะครับเป็นนกร้องเหมือน กึ่ง ถ้าพูดว่าชะนีอ่ะ ที่ ร้องเนี่ยยังไงก็จำไม่ค่อยได้แล้วแต่ผมว่าเป็นนกนะ เสียง ตื่นขึ้นมาแล้วก็ หลับไปอีกทีหนึ่ง ตื่นอีกทีก็ เช้าเลย ก็สรุป ภาพรวมของที่นี่ ตั้งแต่ เข้ามาที่ ลานนี้นะครับ เราเข้ามาที่แรกเราก็ดูสภาพว่าเออ เหมือนกับ ครบองค์ประกอบที่เราต้องการ คือ เป็นธรรมชาติกึ่งป่าต้นไม้เยอะ อย่างเงี้ย ถูกใจเรา เราก็ โอเค ลองกางเต็นท์ที่นี่ พนักงานเขาบริการเราดีครับช่วยขนของ เราย้ายสองที่นิดหนึ่งใกล้ๆกัน คน ดูแล ก็ช่วยเรา <laughs> เต็มที่ บริการดีครับ เนี่ยเราเลือกตามใจชอบของเราเลยครับ สรุปแล้วก็ ถูกใจครับ ถูกใจ ถ้ามีโอกาสจะกลับมา ใหม่นะครับ ครับ อ่านี่มาเยี่ยมแต่เช้าเลยไก่เล็กๆเดี๋ยวผม ลงไป รีวิวตอนเช้านะครับที่พระอาทิตย์กำลังขึ้นนี่ที่เห็นอยู่นี่ ขึ้นทางยอดไม้เห็น ผ่านผ่านต้นไม้ใหญ่ มีต้นไม้ใหญ่บังครับ แสงอาทิตย์กำลังขึ้นเดี๋ยวผมไปรีวิว ให้ดู สภาพของลานที่นี่นะครับ ทางลงไปริมน้ำครับเนี่ย อากาศยามเช้า เป็นขั้นทำสวย นอนหลับดีไหมครับ
ดีครับอากาศดีมากเลย
อากาศดีนะฮะ ยี่สิบองศาเองฮะตอนหกโมงเนี่ย ตอนกลางคืนยี่สิบเอ็ดตอนเที่ยงคืนนะครับยี่สิบเอ็ด เย็นดีมากเลย
ดีมากเลยชอบมากเลย
<laughs>
คลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ และขอขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามและให้กำลังใจช่องของเรามาโดยตลอด ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าต่อไปนะครับ สุดท้ายของคลิปนี้ผมขอขอบคุณคุณลุงชาตรีเจ้าของลานกางเต็นท์นี้ที่ให้ข้อมูลลานกางเต็นท์เพิ่มเติม สวัสดีนะครับ
ขออนุญาตนิดนะครับ
ครับ
<laughs> เจอตัวลุงชาตรีพอดีเลยเจ้าของลานกางเต็นท์
ครับ
ขออนุญาตสัมภาษณ์นิดหนึ่ง
ครับ
<laughs> พูดคุย <laughs> กันเองครับนะครับ
ครับครับ
นี่ทำอะไรครับเนี่ย
เด็ดมะเขือพวงเนี่ยแกงปลาให้พวกนี้กินกัน
จะ อ๋อครับ <laughs> ลุงมาเยอะอยู่ที่นี่หลายปียังครับเนี่ย ที่ร้านเนี่ย
ก็เพิ่งมาทำร้านได้สองปีกว่าๆเปิดเมื่อธันวาปีก่อนนี้แล้วก็เนี่ย
สองปีกว่าเองอ๋อครับ
สองปีกับสองเดือน
อ๋อ อ๋อ ครับ ลุงมาเปิดแล้วก็ทำเต็มที่เลยหมายว่าปลูกหญ้าปลูกอะไรอย่างเงี้ยเหรอฮะลุง
ก็มาก็มาจัดที่เสร็จแล้วก็ปูหญ้าก่อน ปูหญ้าก็พอเราปูหญ้าเสร็จมันก็ตาย
อ๋อ อ๋อ
พอคนนอนทับมันก็ตายสองวันสามวันมันก็ตายเอาซ่อม
อะไร อืม
ซ่อมรอบที่สามอะ
แล้วลานนี่เวลาเป็นชั้นๆนี่ลุงทำเอง
ไอ้ไอ้นี่ทีแรกมันเป็นเป็นที่เอียงลงไป
หรือว่ามันเป็นอยู่แล้ว ครับครับ
เอียงลงไปอย่างเดียวคราวนี้เราก็เลยเอาเอาแมคโครเล็กมาเกลี่ยให้เป็นชั้นชั้นเป็นเวิ้งเวิ้งไป
อ่า อืมอืม ครับ
ให้ไปให้เป็นนั่นๆไปให้เป็นเพราะคนมาคนมาเขาจะชอบว่าลูกชายเขามาทำ
อ่า อ๋อ
พี่ชายแฟนลูกสาวเนี่ย
อ๋อ
พี่ชายเขามาแต่งให้ก็มาจัดพ่อเอาเอาเป็นชั้นๆเนี่ยพอ
พี่ชายพี่ชายลุงเหรอฮะ
ไม่ฮะลูกชาย
พี่ลูกลูกชาย
ลูกชายคนโต
ลูกมีลูกกี่คนครับโทษครับ
สามคน
สามคนนะครับ
คนนี้คนนี้คนที่อยู่นี่คนที่สอง
อ๋อ
คนที่สอง อันนี้เขาก็
<laughs> แล้วไร่ข้างหลังนี่ของลุงบ้านเนี่ย
ของเราก็ออกไปติดในทางเลย
โอ้โห
จากจากทางเข้ามา
อืมอืมอืมซื้อไปหลายปีแล้วสิ
ซื้อไว้ประมาณยี่สิบปีได้ละ
โอ้
เพราะตอนนั้นเข้ามาเที่ยวเพื่อนเขามาอยู่ก่อน เพื่อนมาอยู่เสร็จก็ว่าเฮ้ยมึงมีตังค์พอมาซื้อที่ไว้สักล็อกสองล็อกเดี๋ยวไม่ไม่ไม่มีแล้วที่ติดน้ำเข้ามาดูก็
อืม อืม อืมอืม
เออไฟฟ้าลงเสาไฟฟ้ากำลังเอารถเอาเสาไฟฟ้ามาลงพอดีเลยลงแต่ปากทางเข้ามานะ
อะไร อะไร
เออมีไฟแล้วเอา
ลุงทำเนี่ยที่นี่ผม ผมเคยมาใกล้ๆเนี่ยนะแต่เขาร้อนนะ
ครับ ครับ
หมายว่าเขาเขากลางคืนเขาก็กลางวันร้อนกลางคืนก็ยังร้อนเนี่ยไม่เย็นไม่เย็นเหมือนของของลุงชาตรีนี่ลุงชาตรีนี่เย็น
ไม่ฮะอย่างอย่างของเรานี่มันที่นี่มันผมว่าต้นไม้เรามันเยอะด้วย
อ๋อใช่ใช่
เกี่ยวกับต้นไม้เพราะว่าต้นไม้ผมไม่ยอมโค่นไม่ยอมตัดอะไรไง
อืม
แต่ที่อื่นเขาทำทำแล้วเขาจะตัดต้นไม้โค่นต้นไม้กันหมดทำไร่กันหมดไง
อ่าครับ อ่า
แต่นี่ก็ไอ้ตรงที่ซื้อไว้นี่ก็ตรงไหนเตียนแล้วก็ทำทำแค่ที่เตียน
ครับ
ไอ้ที่มันก็ปล่อยเป็นป่าเมื่อก่อนนี่เป็น เป็นป่าลวกนั้นเลยนะตอนนี้เนี่ยไอ้ไม้ลวกเนี่ยมันออกขุยหมด
อืม อืมอืมอืม
ออกขุยไปออกขุยไปออกขุยไปทุกปี
และบริเวณนี้เขาเนี่ยเขาเรียกเขาอะไรครับท่านี้
ถ้าชายแดนจะเป็นเขาตะนาวศรี
อ๋อเขาหนาวสีใหญ่เลยนะ
มองใช่ฮะมองมองไว้ลูกสูง
นี่ไกลชายแดนไหมครับเนี่ย
ไม่ไกลฮะเนี่ยมองเห็นเขาเนี่ย
เหรออ๋อนี่ไกลชายแดนเหรอเนี่ยเหรอ
<laughs> เขาลูกสูงเนี่ยใช่
<laughs> แล้วก็ไอ้ไอ้อะไรนะที่ ที่เขาไปเที่ยวสูงๆอ่ะที่ที่มีตำรวจตชดอยู่อ่ะ
อ๋อเขากระโจมเขากระโจมแล้วก็ห้วยคอกหมูห้วยคอกหมูก็ไม่ไกลฮะ
เขากระโจมอะไกลจากนี่เยอะไหมครับ อ๋อ
ไม่ไกล เพราะ เรามาอยู่อยู่ตรงช่วงเลยบ่อหวีมาหน่อยแล้วก็เลยมาที่ไร่
อืม
เลยมาไร่หมู่บ้านตะเคียนทอง
อืมไม่ไกลไม่ไกลอืม
เลยไป ไม่ไกลเท่าไหร่ฮะกลับไปถ้าวิ่งย้อนกลับไปก็ประมาณสี่กิโลห้ากิโล
โอ้ครับ
ประมาณนั้น แล้วก็ขึ้นเขาขึ้นเขาไปแปดกิโล
อืม ครับ ร้านของลุงนี่ เอ่อใจรักษาธรรมชาติอยู่แล้วหมายความว่าก็จะดูแลแนวนั้นใช่ไหม
ครับ ครับ
<laughs> เออดีมากเลยครับ
เพราะว่าต้นไม้ถ้าเราเอาต้นไม้ไว้เยอะมันมันร่มแล้วมันสบาย
อืม นะครับ อืม
ถ้าเลยเลยไปข้างบนอย่างข้างบนแล้วเขาบอกว่าโอ้โห คนที่เขาทำก่อนๆนะคราวนี้ไร่มันทำเปลี่ยนไปหมดแล้วมาทำลานทีนี้มันร้อนไง
อืม ครับ อืม ครับ
ทำร้อนมาก
เออของขอโทษครับของลุงนี่ค่าบริการ อ่ายังไงครับเท่าไหร่ครับ
ค่าแบบก็คืนละร้อยต่อคน
คืนละร้อยต่อคนฮะเองโอ้
คนละร้อยครับ
แจ๋วแจ๋ว
นั่นแหละ จะมีช่วง ช่วงปีใหม่อย่างชายน้ำเราก็อาจจะปรับขึ้นหน่อยนึง
<laughs> อืม
ช่วงหนึ่งคนละสองร้อยอย่างเงี้ย
อืม
บางคนจะต้องการเอาแต่ชายน้ำอย่างเดียวเงี้ย
อืมครับ
เราก็เลยปรับราคา ช่วงช่วงปีใหม่
ครับ
ช่วงปีใหม่ช่วงเทศกาล
ครับ ครับลุงจะอ่า
แต่
บอกอ่าลานกางเต็นท์ของลุงหน่อยก็ได้ว่าลุงยังไงอะจะอยากให้คนมาเที่ยวยังไงอะไรยังไงก็ได้ครับ
แต่ ก็ที่นี่ก็บรรยากาศดีคนจะมาเที่ยวเขาก็ชอบบรรยากาศอยู่แล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เดี๋ยวมีกล้วยมีอะไรแล้วก็จะมีของกินแล้วก็ กินได้ แจกกันกินได้ครับ
ครับครับครับ
อย่างลูกค้ามาก็ มะเขือไอ้ มะนาวพริกอะไรมีไหมเอามีข่าตะไคร้อะไรมีให้หมดแหละ
อ่า อ๋อ ดีดีบริการให้ด้วย
ครับ มีให้หมดแหละ
<laughs> อ่าครับ
ไม่ใครไม่มีก็มาบางเดี๋ยวมาลูกค้าจะเกียมมากลัวไม่มี
เออครับครับ
จะเกียมมาบอกที่นี่มีตะไคร้ตะไคร้ปลูกไว้ให้หมดข่าเธอปลูกไว้ให้
ครับครับ ครับ
มันนงมะนาวบอกเก็บได้เลยเก็บกินตำน้ำจิ้มทำน้ำจิ้มทำอะไรทำน้ำพริกอะไรเนี่ยมี
อ่า ครับวันนี้ช่องลุงเปียกมาสัมภาษณ์ลุงชาตรีที่ไร่ลุงชาตรีเนี่ยขอบคุณมากครับลุงชาตรีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ ครับผมครับสวัสดีครับ